ช่วงนี้รับวิบากเรื่องคำพูดค่ะ ผิดคำพูด เมื่อเร็วๆนี้ค่ะเพื่อนคนหนึ่งโทรมาให้ ออกไปทำช่วยทำดอกไม้ ก็เลย ไปซื้อ เลยวิ่งไปซื้อของมาทำดอกไม้ช่วยเขาเสร็จแล้วอีกคนหนึ่งโทรมาให้ ไปนวดให้ เสร็จแล้ว เราก็เลยรับปากคิดว่าเราทำตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะไป เสร็จแล้วงานตรงนี้ไม่เสร็จสักทีเราก็เลยไลน์ไปบอกเขาว่า เราไม่ได้เข้าไปแล้วนะ งานยังไม่เสร็จ ตอนนี้พอวันรุ่งขึ้นเข้าไปหาเขาอะค่ะ เข้าไปหาเขาแล้วก็เลยถาม โอ้ยกระฟัดกระเฟียดใจเลยไม่เอาแล้ว ไม่ชอบ คนผิดคำพูดโอ้โห เรานี่จืดเลยนะคะใจแป๊บเลย สักพักหนึ่งนึกอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนอย่างนี้แหละ เราเป็นคนที่ถ้าใครนัดกับเราแล้วเนี่ยเราจะรอได้แค่10 นาที หลังจากนั้นเราก็ ไม่เอาแล้ว ค่ะก็เลยเราก็เลยนึก ใช่เราโชคดีแล้ว เมื่อก่อนนี้เราจะเป็นคนที่คิดอยู่อย่างเงี้ยนะคะถ้าอะไรพลาดขึ้นมาเนี่ยเราจะมันจะย้ำอยู่ในสมองเราแต่ตอนนี้เรารู้แล้วเราได้รับวิบากของเราแล้ว ต่อไปเราก็จะ ก็รอรับอย่างอื่นต่อไป อันนี้ผ่านไปแล้ว ค่ะแล้วก็ อีกเรื่องนึงค่ะเรื่อง การเพิ่มศีลนะคะ ทำให้ พืชผักที่เราปลูกอะที่เราปลูกไว้อะค่ะ ขนาดบรอกโคลี่อะค่ะที่เราตัดกินไปแล้วนะคะตัดดอกมันกินไปแล้วเนี่ยแขนงมันออกมานะคะ แขนงมันออกมาเยอะมากเลยแล้วก็มันก็ออกดอกได้อีกอะค่ะที่แขนงมันอะ และออกดอกโตด้วยไม่ใช่ ออกนิดเดียวนะคะแล้วก็ กระหล่ำปีที่เราปลูกเอาไว้นะคะ คิดว่าจะไม่ห่อแล้วนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนตอนนี้ก็เริ่มที่จะเริ่มจะห่อกันอีกแล้วอะค่ะ แล้วมะเขือเทศ นี่ ลูก แบบ ข้างบ้านเขายังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยที่เอาพันธุ์ของเขามาปลูกนะแต่ของเราเนี่ยออกเป็นลูกก่อนเขาอีกอะและดกด้วยนะคะโอ้โหมัน ก็เลยคิดว่าการที่เรา อยู่ในศีลตรงเนี้ยค่ะ มันทำให้ อะไรเรา ที่เราทำเนี่ย มันได้ผลดีขึ้นมาแล้วก็ เรื่องจิตใจอะค่ะ คลายทุกข์เราไม่เป็นคนที่กังวลกับสิ่งที่มันผิดพลาด ค่ะ ขอส่งการบ้านแค่นี้ค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ มายืนยันนะคะว่าการที่มีศีลทำให้พืชพันธุ์สวยงามเติบโตได้ดีนะคะปลาเลี้ยงผู้มีศีลนะคะเราก็จะมี
ค่ะ
โครงการ เมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่านอกจากเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นแล้วนะคะเขาก็จะได้เติบโตไปเป็นอาหารของผู้มีศีลต่อไปนะคะซึ่งอวสามายืนยันพี่น้องท่านอื่นๆที่ เพิ่มศีลขึ้นไปก็อาจจะมีประสบการณ์นี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะค่ะอวสาอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหนนะคะเอาอ่อนถาม
อีกอย่างหนึ่งค่ะ อ๋อ ลืม ชื่อว่าสาราญคำรัตน์ค่ะชื่อเล่นชื่อว่าต้อยอายุ58ปีเป็นนักศึกษาวิชาราม7ปีค่ะแล้วก็เป็น แพทย์แผนไทยค้ำจุนโลกอีก ด้วยค่ะแล้วก็ อยากบอกอีกอย่างค่ะคุณรู้ ที่คุณรู้ส่งรำมานะคะ เอาจิ้มกับเอากล้วยสุกอะค่ะไม่ต้องไปปิ้งไม่ต้องอะไรเอากล้วยสุกจิ้มกินนะโหอร่อยมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะอันนี้ค่ะ
ลำปิ้งกล้วยนี่ไม่ต้องปิ้งเลยนะคะลำกับกล้วยก็พอแล้วค่ะ
ไม่ต้องปิ้งค่ะเอา <laughs> อร่อยค่ะ
ค่ะอวสาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
อยู่กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรวันนั้นนะคะเห็น ที่ดู งานพุทธาภิเษกนะคะ เห็นช่องของกำแพงเพชรขึ้นนะคะ ก็คิดว่าจะต้องไปตามหาเขาแหละ
ที่กำแพงเพชรมีเหมือน ของอโศกมีพื้นที่ของอโศกอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะที่เห็นขึ้นนี่คือที่ไหน
ชื่ออะไรนะเพ
ใช่ไหมคะ
ชรภูผา
ค่ะ
เขาบอกว่ากำแพงเพชร
ค่ะเอาไปตามหาเพชรภูผาค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สาธุค่ะ เชิญอาทิตย์ค่ะ ต่อจากอาทิตย์จะเป็นคุณครูดารุณีนะคะ ที่เปิดไมค์อย่างเดียวก็ได้ค่ะถ้าเปิดกล้องไม่ได้